ปึ๊บ มาพี่มาเบิ่งกันแว่ไผนี่ ตายเลยนี่ บ่แม่นเลย ผ่าน ผ่านคิดว่าแว่ผ่านน้อย
แก้วก็ไปกันหมดหวดเมืองนู้นนะ
เอาสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสีคือเก่ามื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ไปกับบ่าวปืบได้มื้อนี้นะ อ่า
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี
<laughs> อันน่ะเป็นไรตัวไปส่วนอะไรนี่
เราว่าว่าเราสิข้ามไปปากเซ่
เพิ่นว่า ข้ามผักเซ
แม่น
มื้อนี้นี่ไอ้ใหญ่เพิ่นสิบ่ไปนำได้ฟันเติงนี่นี่ ก็ว่าสิพากันนั่นน่ะ ไปหาเบิ่งอันนกน้อยอันกินมายังวงอยู่พุ่น
อยู่ปากนา
อยู่ป่าท่าน พ่อบางอย่างวงอันน่ะเป็นวันประชาชนก็จะปลูกปลูกแล้วอันน่ะเอาเปลือกมันไปขายนี่แต่รู้นี่มันแต่รู้มากันน่ะยางวงสุกก็สิพากันไปเลาะเบิ่ง ว่ามีนกน้อยเขาบ่ ก็บ่ได้ไปไกลหรอกนี่ขี้บ้านขี้เมืองนี่ล่ะ ห่างจากบ้านก็ประมาณ สี่ห้า ลัก เอ้านี่ล่ะการหาอยู่หากินเนี่ย เฮาคนเคยไปเนี่ยบ่ไปก็บ่แล้วมื้อนี้ก็
เอาไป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 
นาทีก็ ประมาณนั่นน่ะ สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วเดี๋ยวนี้ก็แต่ว่าอันเฮาเนาะ
อ่า
เคยไปอยู่เฮือนบ่ได้นา นาทีอันจะอยู่เฮือนได้ช่วงนี้เพราะว่าช่วงฤดูหนาวมันล่ม แล้วก็พายุเข้าแน่แต่คนเคยไปบ่ไปก็บ่ได้สิอาศัย
บ่เจ็บบ่เจ็บ
อาศัยฝีมือเพิ่นได้มื้อนี้เนาะ
อาศัยสิมือเจ้า
อาศัยฝีมือจะได้คนเพิ่นถือหยังมาเลย
โอเคโอเคได้ได้
เออ ลองเบิ่งเพราะว่ามื้อนั้นนี่ พยายามมันน่ะกลับเนาะ
เออ
ได้หนูตัวหนึงเนาะ
แม่น
มื้อนี้ลองเบิ่งเด้ออย่าเสียอย่าเสียชื่อบ้านปืบเลย
ไปกับเจ้าประมาณค่อยไปผู้เดียวค่อยก็ได้ดูหลายหลายโตคือไปกับไอ้เติร์กได้ดูหลายโต
อ่า ว้า <laughs> ลองเบิ่งเอาไปเบิ่งกันเบิ่งพี่น้อง อ้าลมลมสิเนาะโอ้ยามหนาวบ่ให้เว้าเท่านั้น อยู่อันภาคเหนือตกหิมะเนาะ
ควายเข้าป่าเห็นบ่
เออเนาะ
อันนี้ดอกดอกอันยังนี่บ่แม่นดอกแคบนี่เนาะ
บ่แม่นดอกแขนดอกแขนแม่นึง นี่จักดอก โอ้ อันนี้เป็นน้ำอยู่เนาะ
เออ
ที่ลึก ฝนฝนทุกมื้อว่าเดินเป็นน้ำน้ำบอกนี่
นำนา อ๋อนำนาฮะ
บ่ น้ำหน้าพี่ช้างเขาจกอยู่
ลูกรู้แน่เขาไปป่าทางนั้นก็
โอ้ว่าสิขายเนี่ยไปขายบ่
อืม
ขายโลเท่าไหร่นี่ขายเป็นโลหรือเป็นมัด
เป็นมาด
เป็นมัด มัดเท่าไหร่นี่
<laughs> มัดสามพัน
มัดสามพันป๊าโตหลายมัดเติบถือว่า
อืมเติบ
สองกระเป๋า
<laughs>
บางทีก็เป็น
เติบ
ใครใครเนาะถือรถมาเนาะ
เงินเวียด
อืม
เปเปต่อแห้งเนาะ <laughs> ขายอยู่เวียดบ่
ขายอยู่เวียดแหล้ว
เออโอ้อืม เพราะว่าแถวนี้นี่ประชาชนแถวนี้นี่ได้เครื่องค่าของขายนี่ส่วนใหญ่สิเอาเข้าตลาดเวียดได้เพราะว่าตลาดลาวเนี่ยอยู่เขตนี้นี่เขาขายแต่ตอนเช้าประมาณ เจ็ดแปด โมงแล้วก็ถือว่ายกเลิกการขาย โอ้ โอ้หน้าว่ะปืบอยู่พี่นะ
เออก็น่าแหละ
โอ้อันตัวนี้มึงว่าน้ำหน้าน้ำหน้าน่ะ
นี่ให้ตัวนี้เลยสกูไปจอบยิงหมูป่าตอนนั้น
ให้ตัวนี้บ่
ย่างไปเบิ่งทางกลางหมดเลยกับมันเฮ็ดเขาเขา
เออ เหมาะ หมูมันอยู่ขิมบ้านขิมเมืองเนาะยกจากบ้านมาก็บ่ได้ไกลเนาะประมาณสี่ห้าหลักนึง
อืม
อันนี้ก็ห้อยมันรุดนะนี่เนาะ
เออ
ห้อยแต่เก่าเนาะ
เออ
อ๋อตัว ตอนนั้นเฮาไปแต่พูดแต่ป่านี่ อันนี้ก็ยังเห็นห้อยมันนี่ โอ้ โอ้ไม่รู้ตัวนี้เนาะ แม่นบ่ โอ้ใหญ่เติบเขาคือบ่ตัดเนาะ
เขาเป็นไทย
นี่น่ะ อ๋อโตเสือเส้นมาดูลงเรือซำนี้ก็บ่เป็นง่ายเด้ต้นใหญ่ซำนี้ โอ้ อ๋อโตแม่นมากกลางคืนปบแล้ว <laughs> มันคือพิลึกแต่แม่นเขาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังนี่เอาปึ๊บ เอาปึ๊บ บ้านโตห้องหยังนี่
หุ่นไล่หมู
หุ่นไหลหมูเนาะแม่นหุ่นไหลกาเนาะ
วันหุ่นละกาหุ่นไล่หมู
<laughs> ระวังเด้อพี่น้องเด้อเข้าไห้เข้าสวนเข้าสวงนี่นี่เพราะว่าหมูมาเข้าไห้นี่เพิ่นเฮ็ดอันนี้ในหมูนี่ คือเข้าไปเข้าไปตอนกลางคืนบัดเดือตาย <laughs> นี่เพิ่นเฮ็ดหลายเลยนี่ ตัวนึงอยู่นั่นตัวนึงอยู่นั่นตัวนึงพุ่น เพราะช่วงเขาอันกำลังสุกนี่หมูมันเข้า โอเคบ่ปื้อป่ะนะ อยู่แถวนี้อะนะเขาบ่มักเห็นเหี้ยวบ่
บ่
ต้นทางหนูบักหลายนี่เต็มหมดเลยนี่
มีคุกวะ
อ่ะทางหนูฟุกนี่
เป็นหัวหอยตีนเนาะคุณบอก
อ่ะแม่นเห็นบ่ที่มันตัวใหญ่เด้ มันอยู่เขตบ้านเฮาอะเขาใส่เหี้ยวใส่นั่นเอาได้เด้ โอ้ทางก็มีแต่ทางโคกๆเลย ไปทางใดเนาะ
นี่นี่
นี่นะล็อกไปทางนี้บ่
อ่ะก็ได้นี่
เออไป ล็อกมาใส่กล้วยนี่บ่ เฮ้ย สังเกตว่ามันสิบ่แม่นหมูบ่เฮ็ดนี่ฮะหรือว่าตัวหยังวะนี่
คนหมูป่ะ
หรือว่าเห็นเห็นหน้าแว่บ่
โอ้โหนี่คักเลย
นี่ บ่นี่นี่ว่ามันเฮ็ดนี่กะนี่ ใหม่หรือว่าหนูบ่
นูนูนู
หนูบ่
นูนู
โอ้โหแม่นแท้
ปาโต
ฮะ หั่งมันได้นี่เฮ้ย โอ้
ปาเป็นคักดี
นี่นี่ตัวมาเบิ่งพี่นะเฮ้ย
คักดี
พี่นะมันเฮ็ดนี่นะมัน
ใช่คักเลยคือคือแล้วโป๊ะอะไรเนี่ย
โอ้ยตัวมาเบิ่งพี่นี่นี่นี่
ปลาเนี่ย
นี่มันเฮ็ดนี่จะเป็นห้องเป็นข้องเห็นบ่คักๆเห็นบ่
อ่ะ
เอาขับกลับใส่นี่เรียบร้อยแล้วนี่
โอเค
เออมื้อหน้าเด้อ
มือ
มื้อหน้าตัวมาใส่เด้อ พุ่นมันเฮ็ดจะเป็นหูเขาเลยนี่ โอ้คักอีหลีมันเฮ็ดนี่เห็นบ่ มีอยู่เนาะนกน้อยเนาะ ไปหาเลาะปลาตัวนี้นะ นี่แหละว่าปลายางโบงนะจะปลูกนี่ จะทากับเปลือกมัน ทากันแล้วก็ไปตากแห้งขายโลนึงห้าพันตัวนี้ห้าพันกีบ ไป ไปได้แยกกันไปบ่
เนี่ยก็ไปก็ได้
แยกกันไปตัวสิไปทางไหน คือเก่านะเฮาสิไปรัดนกให้ตัวเด้อ เห็นบ่ เฮาสิรัดลงมาตัวละลัดไปทางนี้เด้อ นี่มาปื้อเพิ่นก็แยกมาทางนั้น ส่วนเฮาก็สิไปทางนี้ มันสิลัดโค้งมาหาเพิ่นทางนั้นไล่นกมาให้เพิ่น มากินมากมายนี่ โอ้ผ้าก็ก็อยากผลนี่เอ้า แนวเลาะเบิ่ง มันเป็นตัวพี่สั่ง โอ้โหแบกระเจ้ามาตายอยู่นี่ ปึ๊บ มาพี่มาเบิ่งกันแบไผนี่ ตายเลยนี่ โอ้แม่อันเอ้ย ผ่าน ผ่านคิดว่าแบผ่านน้อย โอ้ เออ จักเหม็นล่ะ โอ้ ลงมาเบิ่งดูมันโตหยังฮะ
อันยังเลย
แต่มันผ่านเด้อแบนะว่ากูว่าผ่านกูว่านี่แต่ว่าจักพูดเป็นตัวหยังนี่ เด้อ
เออผ่าน
เออ
ผ่านลูกมันนี่นะ
เออเออ
เนาะ
แล้วกูก็ว่าซั่นแหละ เนาะ
โอ้แม่นแล้ว
มันบ่
ผ่านผ่าน
แต่ว่าเบิ่งอันท่าทางตายประมาณสองมื้อสามมื้อนี่เห็นไหม
หักกระตายเด่นเนาะ
ฮะ
โอ้ขัวแซ่บคือหยังอบนี่
เอาอะ
เออเอาแล้วอาหารบ่
กล้าใช่บ่
ฮะ
บ่กล้าเอาสมอผ่านแบบนี้มันตายบ่สาเหตุให้
เออ เอาแล้วอาหาร
บ่เป็นหยังติ
หรือว่าสิปะมันวะ
จังว่าแล้วกูว่าถ้ามึงว่าปะกูก็ปะเลยบ่กล้าอะไรกูก็
ปะวะ
แล้วแต่โตเลย
โอ้อบกินก็แซ่บกันเลยเนาะ
แม่นมันมันเป็นหยังบ่วะ
แซ่บ
ธรรมดามันบ่ได้ตายง่ายเลย
ธรรมดามันก็บ่ตายง่ายหรอกแต่ว่าช่วงนี้อากาศหนาว มันตายยามอากาศหนาวนั่นแหละ
มันเป็น มันเป็นอากาศหนาว
แม่นช่วงนี้หนาวภาคเหนือติดหนหมอกบ่ได้ภาคเหนือเด้
บ่
แม่น
โอ้ กูยังคิดสองจิตสองใจจักสิเอาได้บ่
เอาดูบ่นี่
แล้วแต่มึงมึงเอากูเอามึงกล้ากินกูก็กิน
เอากินแล้วเฮ้ย
อาตายเหมือนกันเนาะ
ตายตายนำกันอบเนาะ
แล้วแต่แล้ว ถ้าเอาล่ะเนาะ
มีแต่เอาเมื่อนะทำเบิ่งอันนั้น
ทำไทบ้านไทเฮือนมึงเนาะ
ทำแต่บ้านเพื่อนแล้วถ้าเขากินก็ให้เขาอบกินถ้าเขา
บ่ให้เขาได้เฮาได้ถ้าเฮาบ่กินบ่เอาเมื่อได้ เอาเมื่อให้ไทบ้านเขากินเป็นละแนวว่าเลย
นั้น ก็กินนำกันนั่นแหละถ้าเขาบ่กินเขาก็บ่กิน
บ่ถามผู้เฒ่าผู้แก่บ่ว่าเคยเคยมีบ่ว่าว่าลูกพานลูกหมูตายนี่
มีเป็นหยังสิบ่มีพันตัวแม่ยังตาย
บ่
เออ
มันตายเฒ่าบ่
บ่ฮู้สาเหตุแล้วตายเฒ่าตายหยังบางทีถึกงูถึกหยังกัดก็ตาย
คือว่าคือว่า กดมันนี่ที่มันมีรอยกัดบ่
เป็นมาแข่งเพลออยู่
อ๋อกลัวทุกคนว่าปื้อประจานมีแนวกัดแนวต่อยนี่ ก็สิมีแต่มองนี่เด้อห้วยมันเห็นบ่ แม่นบ่แม่นงูบ่จัก เนาะ ยังเป็นงูเว้ย เป็ดสิมีห้อยหยังเนาะมีแต่ห้อยหมองเดียวนี่เนาะ เนาะ โอ้จนเขียวเลยยามมันเนาะ เอาก็เอาเนาะ
เออ
เอาแต่เกิดมาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นมาพ้อผ่านตายคือนี่ <laughs> ไปเข้าป่าหลายมื้อหลายเว้นพ้อหลายอันหลายแนวเอาสิลองเอาเมื่อถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งว่าถ้าว่ากินได้ก็สิกินกินบ่ได้ก็สิเอาเมื่อพังเพราะว่าตายบ่รู้สาเหตุคือนี่ก็ จักยากแนวหนึงจักมันมาแบบใดเสียงนกเสียงหนูเสียงเงียบกริบบ่มา
ยามหนาวๆนี้ยากแล้ว
น้ำของรวมมันจะเขาโอ้โอ้ ถ้าไปเฮียนมวยมันน้ำฟันเติงนี่มาถอน ป้าโต
มาดิ
ครบหน้าครบตาเนาะ
มีแต่เราบ่ได้ในฟาดเลย
อ่า มีแต่นายพลาดหมด
ในกวางบ่มีมีแต่ในฟาดนะ
อ่า เป็นไงผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่ากินได้บ่
กินได้แล้วเขาครัวเรียบร้อยเลยนะ
เออมาเรียนเฮือนพาดพุย
ว่าแป้งรับเรื่องหายนี่เดี๋ยวหาห่อใต้ห่อ
บ่พาดพุย สบายเนาะหาเงินหาน้ำเส้นเสือกันเนาะ
<laughs>
เฮ้
ตัดเอาดิ
เออถ้าถ้าเห็นเส้น
มันเป็นตำรวจได้ตำรวจบ้าน
ถ้าเห็นเส้นเสือกเส้นนั้นติ้งมันว่า
จริงแล้วถือว่าเรียบร้อยแล้วไปบ่ได้แล้วนะ
เออได้รถ สิบพันลงเนาะสิบพันลงเป็นเงินกี่บาทเท่าไหร่
แม่น อ่าก็สำคัญได้เดี๋ยวนี้เด้
กระชื่อกระเก้าพันกีบสำคัญแล้ว
ใช้ใช้บังหลุเป็นอะไรกันสิบพันลงนี่หลายคนอาจจะบ่ฮู้เลย
อืม
นี่
อันนี้
พันดง
สิบสิบพันดง
เมื่อยงานดงบากโคจิมิน
เมย ฮะ
อืมบากโคจิมิน
เมยเมยมีก็
เมื่อยงานดง
เมยงานลง
เมื่อยงานเอา
ถ้า ถ้าเป็นเงิน
เมยงาน
ถ้าเป็นเงินกีบเขาก็สิบพันกีบ
อ่า สิบพันกีบเออ
ถ้าเป็นเงินบาทก็สิบบาท
พักอยู่เฮือนน่ะเฮือนผ่านพุยนี่ก็เป็นเฮือนที่อบอุ่นหลายคนหมู่คู่เพิ่นก็เต็มมาเด่นนี่
อืม
<laughs> มีแต่ได้ผ่านหมดอันนี้ <laughs> เฮ้ยไผเป็นสายตูนเนี่ย
สายตูดก็มี เอาดีแล้วสายตูด
สายเบิ่งว่าลูกกลคาดว่าสายตูนนี่ฮะ เออธรรมดานี่ที่ว่าตูธรรมดา
นี่ขาดตั้งนานี่นี่ขาดตั้งนา
เอ
ขาด
อ
สายตูดเลยขาด
สายตูดเนาะตูดเท่านั้น
ขาดแท้
ตูดเท่านั้นตูดเท่านี้ตูดเฮือนผ่านเติงตูดเฮือนเฮาโอ้จนส่งขาดหมดอ่ะ
ตูดมดสายตูด
เดินในพัน
<laughs>
น้องพันได้
ไอ้พันเคนมากกว่าพันเคน
โอ้สุดยอดเอาในพานเคนนะ
เร็วๆตัวเองเร็วๆไป
ในพานเคนช่วงนี้เพิ่นเมื่ออันนั้นไม่นะเสื่อมจักตั้ง
ตองตองแน่
ตั้งได้ปะเดี๋ยวเลย
นั่นเลยกลับ ตองสองอัน
โอเค
เชื่อ
นำ
ในพานเคนช่วงนี้เพิ่นเมื่อเฮือนบ่ได้เด้อเพิ่นเนี่ย
เป็นยัง
ติดสาวน้อย
โอ
ใส่
้
ไปใส่อยู่ในเรือนมือ
ติดสาวน้อยในพานเคนก็มักกันสาวน้อย
ไอ้บ่มักสาวน้อยเนาะ
เมื่อวานนี่เพิ่นแก่ผู้สาวน้อยเพิ่นชายเพิ่นเป็นคนแก่บ่ได้แอมซ้ำเขาได้แอม
หมดสภาพ
ไปแก่ไปแก่ส่งให้หมู่
หมดสภาพเนาะโอ้ยเนาะ
ที่เฮาไปฮับอันนั้นได้เนาะ
ไปหับไปส่งแล้วเพิ่นเด้เพิ่น ผู้ได้เอาไปผู้สาวแล้วหมู่
บ่
ค่อยไปฮับไปชง
บ่ ผู้ผู้ได้แอมแล้วบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
แม่น
อ่าขาดเลย
ครับอะไร
โอ้คิดว่ามักแต่อันน่ะ
และโจมนั่นตัวไก่ เราไป คุยเป็นเรื่องเลย
คักไปแล้วนึงเนาะ
เอาหัวหน้าเลยนะบ่
ล้นเลยเห็นน่ะตัวนี่เนาะ
ว่ามันมีแต่ว่า
หายากเนาะ อยู่ทั้งคู่เนาะอันนี้ก็ไปกับผู้บ้านสี่หาลัก
ไปอยู่ภูตีนภูนี่นะ ตีนภู
เฮ็ดเบิ่งเนาะ สิหมอไปซุมเจ้าเลยได้เฮ็ดพออยู่พอกินนี่
บ่เขาบอกว่าเขาหับมือเฮ็ดเองเขาหับหับเป็นพ่อครัวมันนี่
อ๋อ
ว่าว่าเขาเป็นคนเจอเนี่ยเขาเป็นคนได้เขาหับเป็นคนเฮ็ดกันอยู่กินเองมันนี่
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ปันคุยจัดให้เนาะ
เดี๋ยวคุณคุย
ลองเบิ่ง โอ้ยเฮียใส่เอาเฮ็ดกินอีกบัดนี้คือบ่เฮียเฮานี่ฮะ
บ่าวไซบ่าวไซ
บ่แม่นนะให้เฮียเฮ็ดกินนี่ฮะ เครื่องปรุงมันยังในเครื่องปรุงนี่ โอ้ครบ
ไม่กี่หูยังมีไหม
ครบสุดเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นเครื่องปรุงบ้านบ้านเฮานี่ กระเทียมนำบ่
แม่แม่น
อืม เอาลองเบิ่งมื้อนี้สิมอบไปนา พานพุยกับเฮียไส้เฮานี่
ไปรอกูด้วยดิ
โอ้พอดีพอดีเต็มหม้อเนาะ
พอดีเต็มหม้อน้อย
อ่า
อ่าพอดีเต็มหม้อน้อยเนาะไม่ใช่หรอ
อ่า หม้อไปเพิ่นเด้อมื้อนี้นี่ฮะ
มีทางโดนอันนั้นโดนทาง
ว้าตัวถ้าพอตอนสดๆเนาะ
ลง
แต่งแต่งแก้วเลยเห็นบ่
หักแรกกินดิบเลยแหละนะแม่นแม่น
แก้วแล้วก็ซอยแล้วก็ เฮ็ดเลยนี่
มันไม่เพียง
อืม
เออจู
อืม
สั่งตะเพชรเอ๊ะ
เออ
ที่เลิศเนาะ
เออมีชุดเลย
สุดเลยได้สักอย่างไม่ครบ
โอ้คักเนาะ เนี่ยมีตัดพร้อมเลยนะ
มีตัดป้อมไหมครบ
จะ
เอาเลยเอาเลยนี่จะขาม
แสนห้า
แต่หา
จะหาโอ้ว่าซื้อแล้วเสียหา
พอซื้อเลยเนาะ
มีดอัน
ตะกี้เออคือชั้นช้าเลยเดี๋ยวมันขึ้นเลยชั้นห้า
มีดก็กัน มีมีดรุ่นหนึ่งก็ได้มัน อันหนึ่งก็แซ่บแล้ว
นั่นแหละ
แม่นแหละ
มีงานกระทุนอีกกันบอก งานกระทุนอีกอันหนึ่งอีก
เออมีกันเขา
โอ้
พอได้
มันมีงานกระทุนนี่
แต่มาตะ
ควาย แกไปยังอ่ะ
เปิดเออตัวนี้ขอทาง
ไก่
สกอยสกอย
ไก่
ไก่
เออ
ไก่ไก่
สาม
ไก่น้องพานน้อง
สกอย
สกอย
พาน
ไอ้ไอ้สารถึง
ไก่น้องพาน
ถ้าลาวไก่
มันบ่แม่นพลาด
มันบ่แม่นพาน
มันคนละพลาด
สาเวียดน่ะยิ้ม มันไก่ตัวนี้ตัวไก่เพิ่น
ตัวไก่
ตัวไก่เพิ่นเฮาเอิ้นพานบ่ฮู้
เออ
เขายังเคยกินกันตัวนี้เลยเขาก็
เลยแน่บ่ฮู้เนาะ
ไก่อยากไก่ด้วยนะบ่
ยังเคยกินกัน
เอาพ่อแม่นข้านมาเนี่ย
ตัวไก่เนี่ย
เดี๋ยว คิดว่าลูกว่า
ให้เปลี่ยนซะ
แค่มันน้อยคิดว่าลูกพลาดซะเนาะ
แหละ
แม่นทำนี่ละใหญ่สุดเลย
บอก
ใจชุดเลย
ของหายากของหายากก็ละ
เออ ตะกี้เดี๋ยวนี้ก็มีเดี๋ยวนี้มันหมดเลย
มา บ่
แถวทางอยู่แถวลำห้วยเออจะเป็นแห่
โตโตนี่นะ
มา
ตะกี้นั่นคือ
ก็ละ
แต่กี้ได้ประมาณเดี๋ยวนี้ได้
มีอันไปได้โยมได้หมดเลย
ไม่ได้กี่รอบพื้นเนาะ
เออ
สมัย
บอส
สมัยไม่ สมัยไม่อยู่เมืองลาวแห่งหลาย
สมัยตะกี้ได้ประมาณเดี๋ยวนี้
ได้ไปจากเหรอ
ทางมันคักๆก็เด้อ
เลยเนี่ยบันเลยตู้ฉัน บันเลยยาตับ
หมอใหญ่เนาะ
นั่นน่ะ
นี่เลยครับเลย
อืม
เอาไปต่อต่อไปละมันนะ
เปรียบประมาณป่ะ
เอา
แต่ว่าช่วงนี้เข้าป่า
ลาเปียกครุตอนดอกเปียก
เข้า ป่าเก่ากันแบบ เพื่อนเนาะ อะไรกินหมูป่าเก่าแล้วนอนทานเก่าเนาะพักไปเข้าไปเลยมั่ว
กันเนาะ บอล
นั่งขาวกับคนดี
เจ้าพี่
คุณนี่แหละเป็นละอ่อนแต่เอา
ไปใจ
อืม
เจ้าพี่
จะตำลังคมไหน
แต่ละมัน มันเลยจ้ะ
โอเค
แยะลุงเลย
เนี่ยดอก
จำไลฟ์เสียงแหละเออ
เอาตัวนี้เต็งไป
แย่จัว
มันจะแน่นดี
ปลาบุญบ่ได้
ปั้นปั้นไพ่นะก็หรอก
ตกเงินกันคนละสิบพันจะได้สิบพันกันบ่
เอาป่าไว้ประมาณจักนาสิบหรือสามนาทีนี่
ตาเทมปอปันจำตัว
อันอันดู
แต่จ้างมวงต่อเตะยต่อเตะเป็นแม่เตะยต่อเตะ
เริ่มแรกวงเลย
ประหยัดขนาดเนาะโทรศัพท์เนาะ
บ่ดับห้าสิบห้าสิบห้า
สี่เมตรเหรอ ตัวเจ็ดเมตรบ่
ตัวเจอ
เอ๊ะตัมโบ
มาตนายบนปกลวงเก
เจ็ดแปด
เออ มาเมื่อกี้อ่ะ
มาตนายบนปกลวงเจ้าเอ้ย
มันลูกเจ้าเออมันลูกเจ้าเออ
อ่ามาเปิ้ลมาที
เปิดเลย
อ้าวฟังดู
โอ้
คือหรอบ่
ใส่ไปกล้วยปกกับงามก่อนเนาะ
อ่ะ จะกินหอมทุยเลยนะนี่
ว้าจากลายชั้นนี่ไปกล้วยกันเนาะ เพื่อความแซ่บ ว้าตู้
เต็มหมด
เห็นยกโปถือว่าโอเคเนาะ
บุญปี ชีบุญปีปี
แต่หรือว่าหรือว่าทาก่อนจังหน่อยวะ
เนี่ยเขาจะมากับใช่เลย
ทาจังหน่อยเนาะ
อ่ะก่อนเชียว
ปอเป้ดอยนะ
ต้มต้ม ต้มต้ม เด้อต้มอ่ะ
จูกูมึงมาโจ้ ประธานเลยจู
ใจละ
อ๋อที่โตไหนห้อย ลองชิมก่อนมือจะพาวิ
เป็นไร
เออสุดยอดเลย
เนี่ยมันเลยผ่านเนาะสร้าง
เป็นผ่านไกลไกล
ไกลวะ
เออ
เต็มจบเลย
ไปยังย่อย
เต็มเลย
ไก่บอได้
แล้วอะไรคิดล่ะอะไรตอบกันเลย
เบื้องมัวเทย เนื้อเปีย
อ่ะเนี่ยเลยเนี่ยแกมาดอน
จ้าจ้า
มาดอนทุกคน
โอ้ยโอ้ย
เออตัวนี้จะต้องนะเมียเมียในเมีย
เอาได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วมาเด้อกินข้าวกินน้ำกัน
เนี่ยตอนนั้นจ้ะจ้าเคยทำ
อนุน้ำมือเลยนะนี่ โอ้โห นี่ยาสามวันเนี่ย แต่เกิดกับฮาเลกินอันนี้แหละเขาห้องบ่แม่นผ่านนี่ไก่ว่าซั่น
ไก่
อืม
โยมฮะ
ห้องมา
ไก่
โยมแกะ
เอากินกินเชียว
ก็เลยเมื่อมันไม่กล้าขนาดนี้มันอ่อนเลย
โรมันจ้า
กินยังกระแซบหลายคนเนาะ
เป็นคนเลิก
เอา
แซ่บ
อืม อืม
มาตั้งมึงขนาดไหน
กูเร่งเกี่ยว
เออเตะบนบายนี่นะทุกคน ต่อย
เนี่ย
เตะเตะ
กูได้เลยอ้อ
จุเร็ว เดี๋ยวกระวีลุเจ้า
เป็นรู้จักเอาเจ้าฮะ
มักเลยว่าแบบนึง
โอ้
มัน
เดี๋ยวแต่แต่บายจะมาคู่มือด้วยล่ะถ้ามาคู่มือนะคอนในพันพุยตอก
อืม อืม ใครไหนมีแนวมาให้
อืม
สามารถซื้อนั้นหรืออันทุกคนเพิ่น
โอ้มาเสือไม่คอนมาแนวไม่หายก็ไม่คอนต่อคือกันได้มาคู่มือเนาะ
อืม
นายพันพุยเนาะ
บ่มื้อหน้าก็เอามาอันเอามาอีกแบบนี้เพิ่นบ่ตอกหรอก มื้อแรกก็ย่างมาโคโลโคโลโคโลมา
งานบริการยังดีเลย
อืม เนาะเฮ้ย
เมนเมน
มื้อแรกก็ย่างมาโคโลโคโลไม่ควันตอกก็ได้เนาะ
มันเยอะ
ยวนลืมโล
เงินตะ
มันเป้า
แก้วก็ไปกันหมดหวดเมื่อมุนะ
อืม
แกอ่ะ
อยู่ทางนี้เด้อเด้อ
เรื่องไม่เจอนี่ช่วยเช็คอะ
แลกกันเกกันไปจากเกาะนะกอบไหน
เนาะ
ไหน นั่นจน นั่นมือเกนั่นคือทหาร
แลกเจอกัน ครับนะ
อันเดิมมุดด้วย
มามามา นั่งนี่ดีๆเขาเลย
เดียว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 
นะครับมา
มันเลี้ยวห่างไปมันมันมันก็ประมาณนั้นเนาะ
ซาจะไม่ช่าง
มันปลาอย่าง
นกน้อย อ่ะ
เดี๋ยวไอ้
เดี๋ยว
ยืด
ยวนไม่ประมาณดูลำจนไอ้นั่นเจ๊
ลงหน่อยวะ น่าล่ะ
บอกเยอะ
ยวนละจะมาระดับประมาณน่ะมันต้องเป็น
ยวน งอกระชกกระชกเขา
ยวน
เริ่ม
เดียวเรา
ตอน
เลยเดี๋ยวแจ้งตั้งใบจอนตั้งหน้าจอเจอ เรียบร้อยเหมือน
จำนะขาวอะ
แล้วมองแล้วที่ตั้งเมืองพระเลย อย่าพระเติมเลย สะสมเติม
เออใบแจงพวกแจงนะครบบอกคือ
เด็กก็
บัดท้ายด้วยเหรอ
เฮ้ยไทยเออ
ท้ายแล้วเหรอ
สะสมเติมมันตั้งนอนพระเติม
เนี่ยเอาเชียร์กินลูกวัดเหรอ
นาเต้าเนาะ
อันลูกมาวัดเหรอ
นะ
เชียร์เกมนะคุณนะกูจับเนี่ย
ยอมเป็นกอบ
ก็เดินมือใส่
บัดจะลูกเทคนะครับ
ไม่รู้ได้แหละนกตังจะมาไม่ทำประเทศห่อ โอ้สุดยอดเนาะ ทำกินครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยกินเลย
มือพันไทย
ข้ามอยู่ก้อย
เสียใจเฮ็ด ครับครับ
หน้าเนี่ยข้ามอยู่ก้อย
หาอยากเนาะสัตว์ประเภทนี้เนาะ
ช่วยอันเรือจ้าช่วยอันกัน
นี่มันคือการตายเถ่าเหรอ มันตายเถ่าเหรอ
ยกตาขนาดดาวเดี๋ยวก็ยกเตาเนี่ยละ
มีแหละ
อืม
มันก็ป่วย
เนาะมันตายเถ่าเนาะ มันพอจะหยาบหยาบเนาะ
เดี๋ยวเช้า
อันยาตาคิวๆแต่กันนะแก
เนี่ยดูเรื่องโดนไปกดมู
คิวๆอยู่ไอ้อะไรจังบัน ทางตัวมัน
เออนั่นแหละ
คิว
ได้ ตับโย่
กดมู
ไปจากมัน
nào khi con nói có bây giờ
บนต้องเช่า
ต้องไม่มาทำไมร้ายเหรอ
คือเขาแล้ว
cho sao thì tái
เ
phế làm sao mà
เจ้า
มันฟอร์นั่นตาย ไอ้พับไอ้มันเดือด เจาะได้มันเจาะช่วย ช่วยมันก็พูดก็ประมาณสองโลเจาะบาร์ บาร์ลองเลย มันเจาะมันดาว
มึงกระดามเป็นกระหายเออ
กูก็กินหลายแท้
กินจนเบาๆเลย
เพราะจะเรียกพวกงูงูต้องขึ้น เพราะว่าเขาเศร้าอะไร
เจาะยาเปิ้ลเลย
ได้ได้ เมืองนะไปไหน
สู้ ทำไม
อย่าง
ตา
นั่นนั่นก็ได้
ใจ
เอาเลย
อ่า
อ่ะจะเตรียมยาก
ไหน
อ่ะ
โมแมนแล้วจะไปเว่า
แมนมันยังสบู่แวน
อีใดผู้น้องผู้เอ้ย ปากผู้เอ้ย คอยได้อยู่
ผู้น้อง
ก็เป็นชามไปอยู่น้ำยาแต่อยู่เพิ่ม
ผู้น้องก็งามผู้เอื้อยก็เป็นตะแพงผู้น้องก็เป็นตะบายแท้
พอพอ
พอมั้ย
น้องกระดิ่มจิ้ม เห็นป่ะนางไง
ผู้เอื้อยกับซาลี่ผู้น้องกับซาลี่ ลูกกล้วยทางล่างล่าหรือคนหักษาคือ ตันหลักปัญญาทำมึงเราเรา
ไม่ ก็คือได้เข้าเลยเมื่อสองคนเขานั่งกินเลย
จะหนึ่งถ้วยมันก็
เป็นอะไรคือว่าอย่างแต่ตัวนั่งกินยังแงบแงบฮะ
โลไปเลย
นี่ก็อยู่เนี่ย
ลอง
คือว่าแต่ของแสบเนาะไปเศร้าไว้เนาะ
นี่ทำสำเร็จ เรียบเลยนะ
เป็นตัวใหญ่เนี่ย
กันมือเบี้ยช่วยเจาะบ้านลองเจาะดาวมันคือ
อยู่ในการตั้งตู้เลยประหารเรานี่
แสบบ่แสบก็ถือว่า
สลับเปลี่ยน วารมันเจอ
บังเอง
เดี๋ยวเลย
ดูกากาเปล่า
วารมันปลามันเจอครุละทีเจนละทีอายุละทีทีมจูนั่นแต่บอล
นี่ละชีวิตวันนอกวันหน้าเฮานี่แต่ยังมากะฮักแพงแบ่งปัน
ไม่ใช่เป็นไหนเนี่ย เอาเบียร์ดู
พร้อมกันอยู่สู้กันกิน
มูกอง วัดใหม่
มึงมึงงาน
<laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ไผเข้ามาก็ขอขอบอกขอบใจพ้อกันในมื้อต่อไปสบายดี
ไอ้อะกันก็ดูยังเจาะ